สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมที่เขาว่ากันว่าเป็นเกมที่ก๊อป GTA นะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Dude Theft War หรือว่าสงครามเพื่อนโจรนะครับ <laughs> ทำไมชื่อมันแปลกๆวะเนี่ย เป็นเกมมือถือนะครับ สามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าภาพในเกมเนี่ยมันก็ตามสไตล์ของเกมก๊อปหรือว่าเกมทุนต่ำนะครับ ภาพมันก็จะตลกๆอย่างนี้แหละ <laughs> เป็นตัวละครขี้ก้างนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่แน่ครับ gameplay มันอาจจะดีก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ย มันมีอะไรที่เหมือนกับ GTA บ้างนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ อ๋อ เริ่มมามันจะมีตัวละครให้เราเลือก 3 ตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือตัวที่มีชื่อว่าแจ็คนั่นเอง สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง รวดเร็ว ปลอดภัย ซึ่งทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC เยอะมากครับ อย่างเช่นโปรโมชั่นแพ็ครวมมิตรพิชิตใจเธอ และก็แพ็คซีที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ UC มาในราคาที่คุ้มมากๆเลยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ โอเค เริ่มมาตอนนี้เราอยู่ในบ้านนะครับ เหมือน GTA เลย อ๋อ บ้านนี้ก็คือเป็นจุด save นะครับ โอ้โห มีทีวี มีเครื่องเสียง ว้าว แล้วก็แนะนำคุณผู้ชมนะครับ เวลาเล่นเนี่ยให้ปิดเน็ตเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดเน็ตเล่นเนี่ยมันจะมีโฆษณาคั่นระหว่างที่เราเล่นนะครับ ซึ่งมันน่ารำคาญมากๆเลย เฮ้ย อันนี้ผมจำได้ อันนี้เป็นฉากตอนเริ่มเกมของ GTA San นะครับ บริเวณบ้านของเราใครเคยเล่น GTA San นี่จะรู้เลยนะครับ มาถึงก็เจอเลยครับ สิ่งแรกที่มีการก๊อป GTA นั่นก็คือ <laughs> บ้านตรงนี้นะครับคุณผู้ชม มีรถจอดอยู่ซะด้วย ถุงขยะ เก็บได้ด้วย โยนทิ้ง โอเค เรามาดูดีกว่าครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยมีอะไรที่เหมือนกับ GTA บ้างนะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือ <laughs> นี่ มีมือถือด้วยนะครับคุณผู้ชม เราสามารถทำอะไรได้ อ๋อ สามารถเรียกรถมาได้นะครับ อันนี้ดูเบอร์ <laughs> จริงๆมันต้อง Uber ไหมอ่ะ โอ้โห แล้วก็สามารถซื้อของนะครับ อ๋อ สามารถดูโฆษณาเพื่อรับเงินได้นะครับ เป็นเงินในเกมนะ ไม่รู้ว่าเงินในเกมนี่มันหายากแค่ไหนนะครับ ดูแผนที่ได้ โอ้โห แผนที่ใหญ่มากเลยคุณผู้ชม โอ้โห นี่มันเกมทุนต่ำที่ถือว่าทำแผนที่ออกมาได้ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ นี่เรียกว่าสามารถเล่นได้เพลินๆเลยครับ เอาตกใจ <laughs> ตกใจหมด นึกว่าบั๊ก สามารถเซฟเกมได้ มี โอ้โห มีไทย ว้ายอะไรเนี่ย หน้าตาแบบ <laughs> โอ้ทำหน้าออกมาให้มันดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องทำหน้าตัวละครให้มันตลกขนาดนี้ โอ้ยเรานี่ก็หน้าตาดีใช้ได้เลยนะเนี่ย มาเซลฟี่กันสักหน่อย แชะ เซลฟี่สักหน่อยครับ นี่ อ๋อปรับกล้องหน้ากล้องหลังได้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับ gameplay มีความคล้ายคลึงกับ GTA ค่อนข้างที่จะเยอะเลย มีการแบบให้กดใช้สูตรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเราสามารถใช้ไม้เบสบอลในการ <laughs> ฟาดหัวได้ รู้สึกว่าท่าทางการฟาดนี่รุนแรงมาก <laughs> โอ้รุนแรงตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มีระเบิดด้วย มาถึงก็มีระเบิดเลยนะเอ้ยโอ้โห รุนแรงใช้ได้เลยนะครับระเบิดเนี่ย บ้าไปแล้วอันนี้อะไรเนี่ย ระเบิดอะไรเนี่ย อ้าว <laughs> เสียงเอฟเฟกต์นี่มันเสียงจิ้งหรีด โยนใส่คนเป็นอะไรไหม <laughs> เอ้ยเต้นกังนำกังนำสไตล์ โอ้ย เอากับเขาสิเจ้าเกมนี้อ้าว <laughs> เดี๋ยวอยู่ดีๆก็ขับรถมาชนอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหไม่มีการเบรกเลยเหรอ โอ้ย สวัสดีครับขายอะไรอ่ะ เรมอนโอ้โหน้ำผลไม้เหรอ ขอซื้อน้ำผลไม้หน่อย
You like it? No.
<laughs> โอ้ยคนขายก็เต้นได้เหรอ โอ้โหทรงผมนายนี่เท่มากเลยนะ โอ้มันจะเท่เกินไปแล้ว เดี๋ยวมีถือเงินด้วย ยังไงเนี่ย ขอซื้อน้ำผลไม้หน่อยครับ อ้าวหยิบไปเลยล่ะ <laughs> หยิบไปเลยอย่างนี้เหรอ นะครับเอาเงินไป เดี๋ยว อ่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเอากระเด็นเลย <laughs> เอา จะจ่ายเงิน หนีทำไมเนี่ยโอ้คนที่นี่กลัวเงินเหรอ งั้นเลย เอา <laughs> โอ้อย่างนี้ก็ได้เอาเดี๋ยวอยู่ดีๆก็ล้มโหนี่มันอะไรวะเนี่ยเกมบ้าอะไรกัน เฮ้ยนายระวังรถระวังรถโอ้โหเกือบไปนาย เอาเงินหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะให้เงินเอาจะมาตีเราเฉย เนี่ยเงินเนี่ยเอาไม่เอาเหรอ เอ้ย หรือคนที่นี่เขาไม่ชอบเงินวะ อ้าว สมน้ำหน้าโดนรถชนตายไป นายอ่ะ เราแจกเงิน <laughs> เอาเดี๋ยว <laughs> อยู่ๆก็ตีลังกาแล้วก็วิ่งหนีซะงั้นโอ้โห อาจจะเหมือนแบบเวเนซุเอลาก็ได้นะคุณผู้ชมที่ค่าเงินของมันเนี่ยถูกซะจนแบบคนเนี่ยเอามาโยนทิ้งนะครับ อ๋อ มีหน้าล่ะแสดงว่าเงินน่าจะหาง่ายนะครับที่นี่ โอ้โหจะชิวเกินไปแล้วลุง โอ้ ลุง เกินไปละเกินไปละเต้นออกหน้าออกตา ตบ <laughs> ตบเข้าให้ อันนี้เขาเรียกว่าวิ่งเพ่นกันป่าลาบเลย โหโชว์รูมรถ เยี่ยมมาซื้อรถสักหน่อย สวัสดีครับขอซื้อรถหน่อยครับ เอาไม่มีคนขายเหรอ เอาอย่างนี้ก็เสร็จสิโอ้ย แลมโบกินี่ <laughs> ไอ้นี่มันรถอะไรเนี่ยรถไก่ ขโมยรถไก่แล้วกัน <laughs> รถดีๆไม่ขโมยนะครับมาขโมยรถไก่ซะงั้น แหมรถไก่กุ๊กกุ๊ก โอ้โห ตืดด โอ้เรียกได้ว่าเมืองนี่ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่ามีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ย มีไนตัสด้วย <laughs> รถไก่มีไนตัสโอ้ยสุดยอดมาก แม่มันแว้นมากเลยไอ้รถคันนี้ แล้วก็เราสามารถกดกระโดดระหว่างที่ขับรถได้ เย้ย <laughs> กระเด็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยตายหรือเปล่าเนี่ย เรียกว่าเป็นการกระโดดออกจากรถที่โอ้โห รุนแรงมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหอันนี้ดูเบอร์ เป็นออฟฟิศของดูเบอร์ นะครับคุณผู้ชม <laughs> จริงๆมันต้องอูเบอร์ไม่ใช่เหรอโอ้โห รถแท็กซี่อย่างเท่เลยคุณผู้ชมดูดิ รถแท็กซี่เปิดประทุน ว้าวโอ้โหดูคุณผู้ชม มีกลางวันกลางคืนด้วยนะครับมันไม่ธรรมดานะครับตัวเกมนี้ โอ้โหชนต้นไม้ต้นไม้ก็พังนะครับชนรั้วรั้วก็พังเรียกได้ว่ามีการพังของสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับสำหรับเจ้าเกมนี้ โอ้ยทำออกมาได้ดีใช้ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมก๊อปก็เถอะ อ๋อเราสามารถทำงาน รับส่งผู้โดยสารหรือว่าขับแท็กซี่ได้นะครับคุณผู้ชม อ๋อ ไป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  ไปไหนครับ ให้ไปส่งที่ไหนเนี่ย มันก็จะมีเส้นทางบอกนะครับว่าให้เราไปส่งผู้โดยสารที่จุดไหนนะแล้วก็จะมีเวลาบอกนะครับ ถ้าไปไม่ทัน อาจจะไม่ได้ตังค์นะครับเนี่ย ทันหรือเปล่าครับเนี่ย7 วิ เอาติด เอาไม่ทัน โอ้โห ขอโทษครับ โอ้โห ไม่ได้ตังค์ซะด้วยนะ มุมมองแบบนี้ดีกว่า น่าจะง่ายกว่า ไปไหนครับ ไปสยาม โอเค ได้ ขับตามลูกศรไปเลย นี่ ไปทางลัดเลย <laughs> ลัดป่าลัดหญ้าอย่างนี้เลย ถนนไม่ต้องมี เอ้าดีนะ <laughs> เดี๋ยวใครมันมาขับรถตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห มันใช่เรื่องไหม อันนี้ครับ ถึงแล้วสยาม ขอบคุณครับ เอาเงินล่ะ เงิน เอาเดี๋ยวเงิน อ๋อ โอเค บวก86นึกว่าจะไม่ได้เงิน โอ้ย หาผู้โดยสารกันต่อ นี่ด้วยเป็นเกมที่สามารถเล่นได้ชิวๆเลยนะคุณผู้ชม สนุกใช้ได้เลยนะ โอ้โห แล้วแผนที่นี่ก็ใหญ่มากๆนะคุณผู้ชม นี่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ชีวิตคนทำงานก็อย่างนี้นะคุณผู้ชม ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกตอนกลางคืน ก็ต้องออกมา ทำงานนะครับ หาเงินเลี้ยงชีพ โอเคครับ ไปครับ เอ๊ะ มาส่งแค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เลยนะ เดินเอาก็ได้ <laughs> ขี้เกียจเดินอ่ะ คนมันรวย หาเรื่องเสียตังค์เล่น อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไปไหนครับพี่ โอ้โห ยืนโบกแล้วแท็กซี่กลางถนนอย่างนี้เลยเหรอ ไม่กลัวตายกันเลยทีเดียว ไปไหนครับเนี่ย ไป เดอะมอลล์ เดอะมอลล์ โอ้โหแว้นมาก <laughs> ชนคนเต็มกระเด็นเลยอุ้ย เอ้ย ตำรวจ เดี๋ยว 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 ผมไม่ได้ตั้งใจ นี่ติดดาวหนึ่งดาวนี่ตำรวจถึงกับไล่ยิงเลยนะคุณผู้ชม มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงแล้วครับ เงินครับเงิน เงิน ได้เท่าไหร่ โอ้ย 146 โอเค ได้ตังค์อย่างเยอะเลย <laughs> ตีลังกาหลบ โอ้โห <laughs> เฮ้ย ปืนบ้าอะไรวะเนี่ย เอา กลัว ว่ากลัวเสียงเพลง วิ่งหนีกันใหญ่ <laughs> โอ้ย อย่างนี้ต้องเจอระเบิดแล้วไอ้พวกนี้ หยุดก่อน สตันก่อน นี่ เต้น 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 จากนั้นก็ <laughs> เดี๋ยว นี่มันเสียงตีหรือวะเนี่ย หัว
I'm sorry.
นี่มันเสียง sound effect โง่ๆที่ใช้ในการทำคลิปใน YouTube เลยนะครับเนี่ย โอ้โห มานั่งทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ลัน โอ้ย อะไรไอ้ตำรวจ ตูมโอ้ยรุนแรงมาก เจ้าเหรอ ตูม โอ้โห แต่ฆ่าตำรวจตายก็ยัง1ดาวอยู่เลยเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ตำรวจนี่มากันรัวๆมากันรัวๆเลยเหรอ เต้นก่อนเต้นก่อน <laughs> แล้วก็เจอนี่เข้าไป เอ้า เฮ้ย โดนอะไรวะเนี่ย ตายเลย <laughs> เตียด โอ้โหแล้วมาเกิดที่สถานีตำรวจครับอ๋อต้องเสียเงินเนี่ยเหรอค่าปรับ โอ้ แล้วเอาเต้นทำไมเนี่ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าจ่ายสวย <laughs> จ่ายสวย9 บาทก็ออกมาได้แล้วโอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห สถานีตำรวจหรือว่าอะไรครับเนี่ย มีการแบบป้องกันแน่นหนามาก โอเคเริ่มมีเงินเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะลองซื้อรถนะครับ โอ้โหมีรถให้ซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีโกคาร์ท โอ้โหมีสเก็ตบอร์ดมีมอไซค์มีจักรยานมีรถแข่งด้วย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อันนี้มันคือรถเหรอเนี่ย โอ้โหเพลดี้แชร์ ซื้อมา <laughs> เดี๋ยว นี่มันรถเหรอมันขับได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยขับได้ไหม โอ้ยเก้าอี้ gaming ที่ขับได้ ไม่ และที่สำคัญมีในตัดด้วย <laughs> ว้าย เรียกว่าการใช้ในตัดนี่เป็นการปรับปุ่มเอนนะครับ อุ้ยโคตรแรงเลย เอาค้างเลย <laughs> เกมถึงกับค้าง เอาพังเลยคุณผู้ชม โอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วไม่ได้เซฟไปด้วย โอ้ยโอเคครับ เอาไว้เข้านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเกม Dude Theft War เกมก๊อป GTA V ที่ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เอามาเล่นเพลินๆได้เลยนะ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายจ้า